สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เพียรพามา ในสวนเนาะจ้ะเนาะพาในสวนพามาตีน้ำ ตีน้ำหดน้ำทุเรียนเนาะจ้ะเนาะเนาะจ้ะเนาะ จ้าการให้ทุเรียนกะต้นหนึ่งถ้าต้นสามถึงสี่ปีเนาะจ้ะเนาะก็สิให้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไว้หมู่บ้านจ้ะพี่น้องมันพอดีฝนบ่ตกจ้ะ ฝนบ่ตกก็เลยได้มามาตีน้ำเนาะจ้ะเนาะตีน้ำเพื่อ ตีน้ำให้เพื่อให้ ให้ปุ๋ยละลายเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยทุเรียนน้อยไว้จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ กำลังสวยเลยจ้าทุเรียนหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ทางนั้นก็เป็นทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ เป็นทุเรียนเล็กทุเรียนหน่อยจ้ะ ผู้น่ะมีพระเอกมานอนเฝ้าน้ำจ้ะพี่น้อง ได้เวลาเปลี่ยนประตูน้ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนขอเวลาเปลี่ยนประตูน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะมาอัปเดต คิดถึงพี่น้องเนาะจ๊ะเนาะก็เลยได้มาอัปเดตบ่มีหยังสิลงเนาะจ๊ะเนาะ มาอัปเดตสวนทุเรียนเช่นเดิมเช่นเก่าเนาะจ๊ะเนาะ สามถึงสี่ปีเนาะจ๊ะเนาะก็จะใส่หัวสปริงเกอร์หนึ่งหัวเนาะจ๊ะเนาะ จ้า ถ้าต้นใหญ่คือคือต้นต้นทางผีเนาะจ๊ะเนาะ ต้นใหญ่เหมือนต้นทางนี้เนาะจ๊ะเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องเพิ่นอันผู้น่ะมีนางเอกพร้อมผู้น่ะเสื้อสีแดงๆเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> พี่น้อง ถ้าต้นใหญ่ประมาณนั้นก็สิใส่สองถึงสามหัวเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง นะจ๊ะ ไม่มิ้นจ๋า
จ๋า
ทักทายพี่น้องหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวสันพี่น้อง นี่จ้าก็เปลี่ยนประตูน้ำเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ เปลี่ยนประตูน้ำประตูน้ำหมายถึงเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนอันทิศทางของน้ำนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ทุเรียนก็กำลังสวยเลยจ้าพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ พี่นางเอกมานั่งเฝ้าพร้อมจ้าพี่น้อง เขามาในสวนนั่งมักตามมาเนาะจ้ะเนาะ ทุเรียนต้นนี่ก็สิอยู่ประมาณสามปีกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง มีต้นหมากพร้อมจ้ะพี่น้อง ต้นหมากจ้าพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะวิธีบ้านๆนะจ๊ะเนาะวิธีบ้านๆ อากาศดีๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อากาศดีๆเพียรยังบ่ได้ อ่า ลงคลิปหยังพี่น้องกะอย่าฝ่าวหนีห่างเด้อจ้าเด้ออย่าฝ่าวถิ่มอย่าฝ่าวปากันนะจ๊ะเนาะ ยังฮักพี่น้องทุกคนคือเก่านะจ๊ะเนาะ ยามมื้อคืนก็ตัดยางกรีดยางจ้ะพี่น้องยามกลางเว็นก็เข้าสวนทุเรียนนะจ๊ะเนาะ เพียรมีเวลาแล้วเพียรก็สิไปไล่เบิ่งคลิปให้เพื่อนๆนะจ๊ะเนาะ ยังฮักแล้วก็ยังคิดถึงเพื่อนๆคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง แต่ด้วยภาระและก็หน้าที่นะจ๊ะพี่น้อง อ่าแขนงทุเรียนเพียรก็ยังแต่งบ่ทันได้แล้วนะจ๊ะเนาะเพียรก็ต้องทำสวนนำเนาะจ๊ะเนาะ ยามมื้อคืนก็กรีดยางตีหนึ่งตีสองเนาะจ๊ะเนาะยังได้กลับมาบ้าน มีแต่ภูเขาเด้อจ้าพี่น้องทางทางที่เห็นทางนั้นก็เป็นอัน สวนยางเขาเจ้าเขาเนาะจ๊ะเนาะ แต่เพี้ยนกรีดอันเพี้ยนบ่ได้รับจ้างเนาะเพี้ยนอันกรีดของเจ้าของเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะก็เป็นวิธีบ้านๆเนาะจ๊ะเนาะ วิธีบ้านๆเพี้ยนก็อยู่แบบนี้แหละจ้ะอยู่แบบนี้กินแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อยู่แบบวิธีบ้านๆ จ้าถ้ามักคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อจ้ะ นี่ก็ต้นหมากน้อยๆนี่นะจ๊ะเนาะต้นหมากน้อยๆนี่ปลูกไว้กลางอก กลางระหว่างกลางอันทุเรียนนะจ๊ะเนาะ เพื่อเวลาที่ ต้นทุเรียนใหญ่แล้วนะจ๊ะเนาะ เพื่อสิได้เอาโยงไว้โยงกับต้นหมากเนาะจ๊ะเนาะ มัดผูกโยงไว้เพื่อบ่ให้ ล่ม ล่มเอ่อเฮ็ดให้ทุเรียนโคนเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง มัดสี่มุมแล้วจ้ะพี่น้องถ้าต้นใหญ่แล้วเนาะจ๊ะเนาะการวางแผนอนาคตเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยล่มล่มบ้านเฮานี่แพะ แรงแน่นอนเนาะจ๊ะเนาะ พูดผิดพูดถูกจ้ะพี่น้อง เล่าแน่กลางแน่กะอย่าถืออย่าซ่ากันเนาะจ้ะเนาะ การวางแผนอนาคตเนาะจ้ะเนาะ ทุเรียนต้นนี้บ่เป็นหน่วยเลยจ้าปีนี้ ไม่เป็นลูกเลยจ้า ต้นใหญ่ซื่อๆบ่ถือทหารถ้าเจ้าบ้านนะจ๊ะเนาะ <laughs> ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมนะจ๊ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เลยเด้อจ้า เพียรก็จะได้อัปเดต ใหม่ๆลง สู่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะ คิดถึงพี่น้องคือเก่าจ้ามาอัปเดตเนาะจ๊ะเนาะ อ่าบ่ได้อัปเดตหยังมากมายบ่ได้มีสาระหรือว่าประโยชน์หยังมากมายเนาะจ๊ะเนาะแค่อยากมา อ่าพูดคุยมาทักทายเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะเนาะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ๊ะเนาะรักแล้วก็คิดถึงพี่น้องเฮาคือเก่าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอจบคลิปเท่านี้นะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีคิดถึงทุกคนจ้า บ๊ายบายจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องและนี่ก็คือ โอ้ยมีขี้ขยะพร้อมเนาะจ้าพี่น้อง ขออภัยหลายๆนะจ๊ะเนาะอันนี้คือโตเปิด ไอ้ที่เปิดนะจ๊ะเนาะที่เปิดก๊อกน้ำนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็สิมีหัว หัวสำหรับ สำหรับเปลี่ยนประตูน้ำเนาะจ๊ะเนาะป้าเพียรสิพาไปเปิดประตูน้ำเนาะจ๊ะเนาะ นี่เห็นบ่จ๊ะ ก็เอาตัวเล็กตัวนี้เนาะตัวตัวที่เปิดประตูน้ำเนาะจ๊ะพี่น้อง เอาไปเปิดบองนี้เลยจ้ะ เขาบ่ต้องก้มเนาะจ๊ะเนาะจะได้บ่ต้องปวดหลังเนาะจ๊ะเนาะเปิดหมุนหมุนเปิดเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไปปิดไปปิดโตโตที่บ่ต้องการให้น้ำไปเนาะจ๊ะเนาะ ปิดประตูน้ำเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะน้ำก็สิเปิดเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้สิเป็นเทิงเทิงเขาในจักน้อยเนาะจ้ะเนาะก็สิเปิดได้อยู่ประมาณ แปดต้นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็สิเปิดได้อยู่ประมาณแปดต้นถ้าเกิดว่า ทางที่บ่ค่อยสูงปานใดเนาะจ้ะเนาะก็สิเปิดได้ประมาณสามสิบต้นเนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้ว่าสิเปลี่ยนหัวเป็นสองหัวอยู่จ้ะเพราะว่าต้นเริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เริ่มจะกินน้ำ หลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มจะกินน้ำมากแล้วจ้ะ เพราะว่าอัน ทุเรียนเนาะจ้ะเนาะขาดน้ำบ่ได้อย่างที่เพียรได้เอ่ยไว้แต่ข้างต้นเนาะจ้ะพี่น้อง อยากมีสวนทุเรียนแบบนี้จัก ห้าสิบไร่ก็บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทักทายยำยำยำบายบายเนาะจ้ะเนาะ ยามยามกลางเว้นหรือตอนกลางวันก็เข้าสวนเนาะจ้ะเนาะ ตอนกลางคืนก็กรีดยางจ้ะ จ้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะวิถีบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ วิถีบ้านๆเนาะจ้ะเนาะบ่ได้อยู่ในห้างในตลาดคือ บ่ได้อยู่ในห้องแอร์เนาะจ้ะเนาะคืออัน พี่น้องเขาเนาะจ้ะเนาะ แต่เพียรมักแบบอ่าธรรมชาติแบบนี้นะจ๊ะเนาะอยู่แบบธรรมชาติสบายดีนะจ๊ะ อากาศก็บ่ร้อนแล้วก็บ่หนาวนะจ๊ะอยู่ทางใต้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าต้นไม้ก็หลายเนาะจ๊ะเนาะธรรมชาติ ต้นไม้ก็เยอะนะจ๊ะเนาะ ภูเขานะจ๊ะเนาะมันก็เลยทำให้อากาศสดชื่นนะจ๊ะพี่น้อง นะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้